สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ เดือนมีนาคมเป็นเดือนเกิดของครูอ้นนะครับ ก็เลยให้ของขวัญวันเกิดตัวเองในปีนี้หนึ่งชิ้นนะครับ เป็นอะไรมาดูกันเลยนะครับ ได้รับมาแล้วนะครับ สั่งมาอย่างรวดเร็วนะครับ วันที่ สามจุดสาม พอดีนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ก็เช็คของออกมาได้ครบถ้วนดีนะครับ นั่นก็คือเก้าอี้นั่งนะครับสำหรับเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ที่ห้องก็แล้วกันนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้ตัวเองนะครับ ซื้อราคาที่ไม่ได้แพงมากแล้วนะครับ ราคาดีเลยนะครับ เอาแบบพอใช้ได้นะครับแต่ปวดหัวมากกว่าการเลือกสีนะครับ จริงว่าจะเอาสีแดงนะครับ แต่สุดท้ายก็เลือกสีดำนะครับ ปวดหัวการเลือกสีเก้าอี้นั่นก็คือการประกอบนะครับ จริงๆมันก็ประกอบไม่ยากหรอก แต่เราเองนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากในการประกอบลองผิดลองถูกอ้าวนะครับ งมมันอยู่เกือบชั่วโมงนะครับ ค่อยๆประกอบไปไม่เร่งไม่รีบนะครับ ทุกครั้งที่ซื้อของมาแล้วต้องประกอบเองนี่รู้สึกกดดันมากนะครับ แต่ว่าก็วิธีการประกอบเขาก็มีมาให้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ แล้วก็ประกอบไปตามที่เขามีบอกนะครับ สุดท้ายก็สำเร็จนะครับ วันนี้ได้เก้าอี้นั่งหนึ่งตัวแทนตัวเก่าที่ห้องไปนะครับ นั่งสบายนิ่มๆแบบนี้นะครับ ก็ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองนะครับ ไม่มีใครซื้อให้เราก็ซื้อเองเนื่องในวันเกิดของเรานะครับ นั่งนั่งสบายดีตามราคานะครับ ที่ได้มาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็ถือว่าจับต้องได้นะครับ สวยงามสีดำล้วนแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยนะครับ วันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งงานนะครับ เอามาตั้งไว้ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ของเราในวันนี้นะครับ นั่งสบายสุดๆเลย สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับ เมื่อวานไปซื้อของใช้นะครับ ก็แวะที่คาเฟ่ของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะครับ ได้มา สองแก้ว หกสิบ บาทนะครับ ก็เลยใส่ตู้เย็นไว้กินอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ตื่นเช้ามากินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยมาเทกินนะครับ น้ำแข็งเกาะกันแข็ง พอสมควรเพราะใส่ตู้เย็นไว้ก็ทุบๆหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็นำมาเทใส่แก้วนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนวันนี้ดื่มอะไรเย็นๆนะครับ สักหน่อยก็น่าจะสดชื่นขึ้นมานะครับ นี่เขาแยกน้ำแยกน้ำแข็งมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่า สองแก้ว หกสิบ บาท ตกแก้วละ สามสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มค่า แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ครูอ้นกินน้ำหวานชาเย็นของคาเฟ่ร้านนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับครูอ้นเองนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ภารกิจทำความสะอาดบ้านแล้วก็ทำงานบ้านยังมีคงมีอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือนะครับ วันนี้ล้างตู้เย็นหน่อยนะครับ กดละลายตู้เย็น เจอน้ำแข็งพันปีนะครับ ต้องเจอแบบนี้นะครับ เปิดพัดลมเป่าไปเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีน้ำแข็งก็ละลายหมดแล้ว แล้วก็นำออกมาทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้าจะรอให้มันละลายเองเราอาจจะต้องเสียเวลาไปเกือบครึ่งวันเลยทีเดียวนะครับ หนาไม่หนาก็ดูนี่นะครับ ประมาณ สอง เดือนได้ที่ไม่ได้กดละลายตู้เย็นนะครับ ต้องหมั่นเช็คด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้กินไฟแล้วก็มันปิดไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะน้ำแข็งมันเกาะเยอะนะครับ ตกเย็นมาออกไปซื้อของกินที่ตลาดนะครับ แล้วก็ไปซื้อที่ห้อยของมานิดหน่อยนะครับ ว่าต้องเก็บสายไฟเก็บอะไรในห้องหน่อยก็ไปซื้อมาสำหรับวันอาทิตย์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับครูอ้นได้มีโอกาสได้ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับที่ยอดเขาคิชกูฏอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไปในช่วงของวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกับเพื่อนๆครูผู้ช่วยนะครับ พร้อมแล้วซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวขึ้นรถได้เลยนะครับ เรามาในช่วงของวันจันทร์นะครับ คนไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ซื้อตั๋วเสร็จก็ได้ขึ้นรถไปเลย พร้อมแล้วก็ขึ้นเขาไปเลยนะครับ สภาพการขึ้นรถ อ่าขึ้นมาบนเขานั่งรถขึ้นมาบนเขาก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ ไม่ค่อยหวาดเสียวมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาทำดีขึ้นแล้วนะครับ ทางเดินถนนหนทางบันไดต่างๆ ก็เริ่มสะดวกสบายนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับผู้มาแสวงบุญทุกๆคนเลยนะครับ มาปีนี้ฝนไม่ตกนะครับ ได้เห็นวิวทิวทัศน์บนยอดเขาช่วงกลางคืนด้วยนะครับ ปีก่อนมาเนี่ยหมอกเต็มเลยเพราะว่าฝนหยุดตกพอดีนะครับ แต่ปีนี้ไม่ตกเราได้เห็นวิวแบบจัดเต็มนะครับ เดินมาสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับ ยอดเขาคิชกูฏตรงที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ก็เข้าสักการะขอพรกันไปนะครับ ตามรูปแบบที่เขาพาทำมานะครับ บรรยากาศด้านบนลมเย็นดีมากนะครับ หลังจากที่ไหว้รอยพระพุทธบาทเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินทางไปต่อนะครับ จนไปถึงจุดผ้าแดงนะครับ ที่เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่เราขึ้นมาบนเขาคิชกูฏนะครับครูอ้นก็ทำสำเร็จอีกหนึ่งปีนะครับ ก็เป็นหนึ่งปีที่มีโอกาสได้มานะครับ ตอนนี้อยู่จันทบุรีได้มาบ่อยนะครับ ทุกๆปีนะครับ แล้วก็มาเจอเด็กนักเรียนพอลอของเราด้วยวันนี้นะครับ ก่อนกลับ
มาเจอเด็กตามแก้สูตร
มาตามแก้ศูนย์ครูเฟรม
คุณครูบอกว่าให้เดินขึ้นเขาคิชกูฏเป็นการแก้สูตรถ้าขึ้นเดินขึ้นแล้วเดินลงมาจะให้ให้ผ่านเลย
ไอ้เฟรมเดี๋ยววะ
แต่ต้องเดินนะ
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ สวัสดีวันพุธนะครับ วันพุธสีเขียวในวันนี้นะครับ มาทำงานตอนเช้าตามปกติเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพุธแล้วนะครับ หนึ่งสัปดาห์เดินทางมาถึงวันพุธแล้วแป๊บเดียวนะครับ แต่ละสัปดาห์นะครับ นักเรียนหยุดไปแล้ว แต่ว่าคุณครูยังทำงานตามปกติอยู่นะครับ ในวันนี้นะครับ เจอน้องหมาขาวมาอีกแล้วนะครับ ก็ทักทายกันไปนะครับ แสนรู้ด้วยนะ หยอกได้อะไรได้นะครับ วันนี้เลิกงานนะครับ ก็พาตัวเองออกไปวิ่งเหมือนเดิมนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ห้าโมงเย็นเนี่ยยังแดดร้อนอยู่เลยนะครับ แต่ว่าก็พาตัวเองออกไปวิ่งนะครับ ตัดวงจรการนอนในช่วงหัวค่ำไปนะครับ การออกกำลังกายในช่วงของหน้าร้อนนี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงนะครับ ไปเท่าที่เราสามารถทำได้นะครับ ไม่ฝืนตัวเองจนเกินไปนะครับ ครูเองก็พยายามเช็คร่างกายของตัวเองตลอดเวลานะครับ แม้ว่าสถิติการวิ่งมันจะช้าลงนะครับ แต่ว่าก็ยังวิ่งห้าโลเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ ไม่ไหวก็อย่าฝืนนะครับ มาวิ่งที่สนามบินท่าใหม่เหมือนเดิมนะครับ คนก็มาวิ่งเยอะคึกครื้นมีเพื่อนเยอะเราก็รู้สึกฮึกเหิมยังไงไม่รู้นะครับ อากาศดีเลยทีเดียวในช่วงเย็นนะครับ แม้ว่าช่วงแรกๆจะร้อนแต่พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นสบายอากาศดีนะครับ วิ่งเสร็จแล้วก็นั่งพักครู่หนึ่งนะครับ ยืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อนะครับ วันนี้งดข้าวเย็นนะครับ ไม่ค่อยหิวเพราะว่าวันนี้กินชานมไข่มุกไปแก้วหนึ่งแก้วใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อิ่มจนถึงเย็นขนาดนี้เลยทีเดียว โอ้ my god สัปดาห์นี้กินน้ำหวานไปแล้วสองแก้วนะครับ ก็กลับมาถึงบ้านพักเพื่อพักผ่อนแล้วครับวันนี้ สวัสดีวันพฤหัสบดีครับทุกคนนะครับ เที่ยงนี้เพื่อนๆครูนะครับชวนครูอ้นมาที่ร้านปุ้มกะเพราวัดใจนะครับ เลือกเมนูเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านดังนะครับ เรามาเดากันว่าภาชนะที่ใส่จะเป็นอะไรนะครับ วันนี้ก็ได้มากินแล้วนะครับ กับเพื่อนๆครูหลายคนเลยทีเดียวนะครับลุ้นมากเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรนี่มาเสิร์ฟแล้วนะครับ โต๊ะแรกใส่รถมาเลยนะครับ แล้วก็ใส่ครกมานะครับ ว้าวกันมากทุกคนหัวเราะฮือฮากันใหญ่เลยนะครับ นี่ก็คือจุดเด่นของร้านนี้เลยนะครับ นั่นก็คือภาชนะใส่อาหารนะครับ ของครูอ้นเองก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โต๊ะแรกผ่านไปนะครับ นี่นะครับครูลูกชิดได้กินรถบนรถขนดินนะครับ แล้วครูมงได้กินในครกนะครับ <laughs> ถึงพูดมาแล้วก็ขำมากเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับครูแนนได้อยู่ในกรงนกนะครับ ส่วนครูอ้นเองเลยนี่มาเลยนะครับ ถังสังฆทานวัดหรือเปล่าในเสียงเหลืองๆมานะครับ ผัดกะเพราใส่ถังแบบนี้มาเลยนะครับ โอ้ my gosh นะครับ พวกเธอพาฉันมากินอะไรนะครับ <laughs> เราเคยดูในรีวิวมาแล้วไม่คิดว่าเราจะมาเป็นผู้ประสบพบเจออะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นสีสันของร้านสร้างความแปลกใหม่ดีนะครับ แต่ภาชนะทุกอันที่เอามาเสิร์ฟก็สะอาดนะครับ ไว้ใจได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ รสชาติของอาหารนะครับ ผัดกะเพราก็ถือว่าสุดยอดมากเลยสำหรับครูอ้นนะครับ ให้เต็มสิบครับ ถัดมาเป็นของครูพลอยนะครับ คนชวนเพื่อนมานะครับ ได้กินอยู่ในเก้าอี้เลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นยังไงมาดูกันนะครับแลดูทุลักทุเลนะนะครับ แต่ก็สร้างสีสันให้บรรยากาศข้าวเที่ยงในวันนี้สนุกมากครับ ร้านนี้เรามาเยือนแล้วนะครับ สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับ วันศุกร์ที่สดใสสุดสัปดาห์ในวันนี้นะครับ เช้าวันนี้ครูอ้นมีโอกาสได้มาร่วมบันทึกวิดีโอให้กับวงโยธวาทิตของเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราชนุกูลนะครับ ที่มาบริการชุมชนให้กับโรงเรียนในเขตเทศบาลที่เขาแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้นะครับ โดยวงโยธวาทิตก็มาบรรเลงนำขบวนในการเดินพาเหรดในเช้าวันนี้นะครับ นี่น้องกระต่ายก็มาถ่ายรูปด้วยนะครับ ขบวนก็ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามยาวพอสมควรเจอ เอฟ ซี ตัวน้อยจากป ห้า ด้วยนะครับ มาทักทายครูอ้นว่าสวัสดีครับครูอ้นนะครับ ตอนเที่ยงไปกินเย็นตาโฟนะครับ แล้วก็แวะกินน้ำหวานกันนิดหน่อยนะครับ เลิกงานแล้วในวันนี้นะครับครูอ้นขอติดรถครูลูกชิดนะครับ กลับมาที่ระยองในวันนี้นะครับ ก็มาเจอครูนกนะครับ แล้วก็ครูหวายนะครับ มาซื้อของที่เซ็นทรัลระยองนะครับ ก่อนที่จะกลับมาที่บ้านค่ายนะครับ เพื่อเจอกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่นะครับครูนกกี้กับครูหวายบองหลานะครับ ก็มาเจอกันนะครับ จริงๆว่าจะกินตีน้อยซะหน่อยนะครับ แต่ว่าคิวยาวเราคงรอไม่ไหวนะครับ ก็เลยมาหาอะไรกินในตลาดดีกว่าก็ได้นะครับ เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวเรามากินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ที่เอียงโฮมสเตย์สำหรับคืนนี้ครับ สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับครูอ้นอยู่ที่ระยองนะครับวันนี้ครูนกกี้นะครับมารับครูอ้นนะครับไปหาอะไรเย็นๆกินในสภาพอากาศร้อนๆในวันนี้นะครับไปที่ The Keeper House นะครับร้านกาแฟนะครับบรรยากาศดีนะครับเบเกอรี่อร่อยด้วยนะครับจำได้ว่าครูอ้นเคยมาร้านนี้ตั้งแต่สมัยเกือบสิบกว่าปีที่แล้วตอนมาทำงานที่ระยองใหม่ๆพี่ๆเขาพามานี่ก็กลับมาอีกครั้งนะครับในรอบหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้คุณนกสั่งชาร้อนมากินนะครับครูอ้นก็กินชาเย็นเหมือนเดิมนะครับก็นั่งคุยกันไปนี่มือคุณนกหรืองวงช้างเนี่ยนะครับกินเบเกอรี่กินเค้กไปในวันนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับน่านั่งฟังเพลงสบายๆนะครับวันนี้ก็นั่งคุยกันกับคุณนกกันไปหลายๆเรื่องราวนะครับในวันนี้ก็สนุกสนานกันไปครับนานๆทีกลับมาเจอน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับยังพาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อยู่เหมือนเดิมนะครับกินชาเย็นไปแล้วครูอ้นก็ลองชาร้อนดูนะครับอืมรสชาติใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็วันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนที่ระยองนะครับหลายๆพื้นที่ก็เช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยก็แล้วกันนะครับไปหาที่เย็นๆอยู่นะครับมาชมบรรยากาศภายนอกของร้านนะครับก็มีต้นไม้ร่มไม้ดีเลยทีเดียวนะครับเพลินดีนะครับก่อนกลับครูอ้นก็เดินถ่ายบริเวณของร้านนะครับ เก็บมาฝากทุกๆคนด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งก็มีความสุขมากๆครับหลังจากนั้นก็ขึ้นรถร้อนต่อนะครับกลับไปหาของกินต่อนะครับสำหรับใครมีเวลาอย่าลืมแวะมาลองชิมดูนะครับ